พร้อมกันอย่างสดๆเลย เดี๋ยวขยายวงนิดนึงขยายวงนิดนึงขยายวงนิดนึง เฮ้ย อันนี้ผิดที่ใครเนี่ย นะครับผมอ๋อ คนที่ไม่ได้นั่งนะไม่ต้องเสียใจนะครับไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเราแข่งกันได้ดำเนินกันต่อไปนะ
เดี๋ยวมีอีก อีกคนหนึ่ง โอเค
อ่ะ คุณตาเชิญนั่งก่อนครับเชิญนั่งก่อนครับเชิญนั่งก่อนครับนั่งเชิญนั่งก่อนครับ อันนี้หมดรอบแล้วหมดรอบ
เดี๋ยวเล่นเกมหน้าเดี๋ยวเล่นเกมหน้า
เราเล่นเกมนะ
ค่ะ
ลุกหน่อยลุกหน่อยรอบต่อไป
สู้ไหมคะ สู้ไหมคะ
คุณตาเริ่มดมยาแล้วอ่ะเอาออกสองตัวออกสองตัว
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยเนาะสนุกไหมคะ สนุกเนาะโอเคค่ะสู้ๆ
ตอนนี้เหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัวเหลือ5ตัว มา
คุณตาเหนื่อยไหมคะไม่เหนื่อยเนาะ
เอาอีกตัวนึงดีกว่าอีกตัวนึงเอาอีกตัวนึง เอานี้ ผมว่าเอา3คนสุดท้ายเลยแล้วกัน นี่3คนสุดท้ายเลยแล้วกัน อ่ะ 1 2 3ครับ ยัง
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ตกลง นี่ครับคุณตารู้สึกดีไหมครับ คุณตาดูจะรู้สึกดีมากนะ
เย้
เราได้3คนสุดท้ายแล้ว
เย้เย้
นี่นะครับผม
แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเราต้องหาผู้ชนะ
หาผู้ชนะหาผู้ชนะ
นะครับผมนี่ เดี๋ยวเราจะมอบรางวัลให้คุณตา3คนนะครับผมผู้ชนะของเราในวันนี้นะ
เหนื่อย เหนื่อย
โอเคครับ
สนุกไหมคะ
เดี๋ยว
สนุกนะคะสนุกไหมคะคุณตา
จะเล่นไหนครับ
อะไรนะ ขอเล่นอีกครั้งหนึ่งขอเล่นอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวมีอีกเกมเดี๋ยวมีเกมอีก มีเกมหน้าสนุกกว่านี้อีก
มีการชักภาพ โอ้
ทำไมคะคู่ไม่ดีเหรอคะคุณตา
เดี๋ยวรับรางวัลเนาะเดี๋ยวรับรางวัลเนาะ เราเล่นแล้วเรามีรางวัลให้ด้วย คุณตาประดุจอย่าง รูปปั้นที่สามารถถ่ายรูปได้อุ้ย นะครับเดี๋ยวเรามอบรางวัลให้คุณตานะครับ และตอนนี้
รางวัลยังไม่มา
อย่างเข้ามาคอมเมนต์ นี่ครับคุณตาครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สามใช่ไหม
นะครับ รางวัลครับเล็กน้อยครับขอบคุณครับ นะครับ เดี๋ยวพาคุณตากลับที่พาคุณตากลับ อ๋อ นะเรามีผู้ท้าชิงตรงนี้มีใครชอบรำไหมครับ
นี่
เดี๋ยวเราประกวดรำกันใครสวยสุดใครเก่งสุดเนี่ยเราได้รางวัลไปเลยเราประกวดกัน คุณตาชื่ออะไรครับ คุณตาจิตพันธ์ เนี่ยผู้เข้าแข่งขันหมายเลข1นะครับคุณตาจิตพันธ์นะครับ คุณตาสมบูรณ์ ใช่ไหมครับ คุณตาเคียนนะครับ เดี๋ยว จะเล่นด้วยใช่ไหมครับเล่นด้วย โอ้นี่คุณตาได้รางวัลแล้วอ่ะเอาให้โอกาสให้โอกาส
ได้อีกได้อีกได้อีก
ให้เรามายืนเรียงกันยืนเรียงกันยืนเรียงกันไว้พี่เลี้ยงครับผม คุณตายืนอดสวมหน่อยครับปวดโฉมนิดนึง
สนุกดีชอบ แบตจะหมดแล้ว
หน้ากระดาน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  เดี๋ยวเราจะมาประกวดกัน ใครจะเป็นดาวเต้นแห่งบ้านพักคนชราบางเขน เดี๋ยวให้คุณตาเป็นกรรมการว่าคุณตาคิดว่าใครรำสวยสุดแล้วกันนะครับ อันนี้เตรียมความพร้อมนิดหนึ่ง เดี๋ยวก่อนขอให้ขับเล่นหนึ่งครับ